พ่อแม่ฟ้องกันเองไม่นับพี่น้องฟ้องกัน ได้คนไม่เก่งบริหารกิจการพูดไม่เข้าหูหรือมาประเด็นขัดแย้งเมื่อไหร่ทวงมรดกกันเมื่อก่อนยอมได้เดี๋ยวนี้ยอมไม่ได้มรดกที่ท่านกำลังมองปัจจุบันจริงๆอาจจะไม่ใช่มรดกนะฮะ ที่ดินหนึ่งผืนลูกสองคนท่านใส่ชื่อร่วมกัน เขียนเลยใส่ชื่อร่วมกันโอเคไหมฮะคนหนึ่งเดือดร้อนอยากจะขายอีกคนบอกไม่เดือดร้อนไม่ขายทะเลาะกันละ มาจากการไม่ได้วางแผนไอ้บริษัทนี้เป็นเจ้าของที่ดินแต่ขาดทุนไอ้บริษัทนี้ไม่มีที่ดินเลยแล้วท่านจะแบ่งกันอย่างไร ผู้ถือหุ้นอย่างน้อย3คนมีลูก2คนท่านจะแบ่งยังไงโฉนด ขวาติดทุ่ง ซ้ายติดตึก แบ่ง3ไหมฮะ ใครอยู่ซ้ายใครอยู่ขวา บ้าน10ล้าน เป็นหนี้9ล้าน มีเงินสด2ล้าน แบ่งยังไงดีครับเพราะฉะนั้น2ล้านนี้ควรจะมาบริหารอย่างไรหนี้ตรงนี้ท่านต้องประเมินก่อนใครได้บ้าน บ้านหนึ่งหลัง เอามีดมาซอยแบ่งได้ไหมฮะ พ่อเอาซีกรั้วไป เอาแม่เอาสวนไป เอาภรรยาเอากลางบ้านได้ห้องนอนไปครึ่งหนึ่งเอาลูกได้ส่วนของห้องน้ำ ปัญหานี้ท่านจะทำอย่างไร ถ้าท่านไม่เขียนพินัยกรรมขายอย่างเดียว เจ้าหนี้เขาจะมาทวงโดยการฟ้องทายาท ถูกฟ้องเพราะท่านไม่ไปจ่ายหนี้ท่านเอามรดกไปแบ่ง เขียนพินัยกรรมสำหรับคู่รักสองท่านจะเขียนกันยังไง นะครับนี่ยังไม่นับรวมหุ้นที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาอีกนะในกิจการ มีบ้าน มีหนี้อยู่เอาเงินที่ไหนจ่ายหนี้แบงค์พ่อซื้อใส่ชื่อผมเวลาขายก็โอนเงินกลับเข้าพ่อคุณแจ้งความเท็จว่าเป็นผู้ซื้อกับเจ้าหน้าที่ที่ดิน คุณไม่ใช่ผู้ซื้อคุณแค่ถือแทน คดีฟ้องร้องตามมาละ สรุปเป็นมรดกหรือเป็นของลูก หุ้นของใคร ถือแทนของกงสีหรือให้เขยสะใภ้มาฟ้องร้องแย่งหุ้นแย่งที่ดินที่พ่อแม่ผมอยู่ สนุกสนานเละเทะ2บริษัท3คนแบ่งบริษัทยังไง ทำด้วยกันได้หรือเปล่า ที่ดินอยู่บนผืนเดียวกันอีก แล้วใครต้องไปและที่ดินของใคร อันนี้น่าห่วงลูกที่เป็นห่วงไม่เก่งป่วยผู้จัดการมรดก ทำเขียนจ่ายเป็นรายเดือนได้ไหม ผู้จัดการมรดกจำเป็นต้องดูแลไหมถ้าไม่ได้ค่าตอบแทนใครจะดูแล ฟังไปฟังมามีแต่ปัญหาหมดเลย ถูกถ้าท่านไม่ลงดีเทลท่านไม่ได้วิเคราะห์ไล่ลำดับไปตามสูตรของเศรษฐลักษณ์ก่อนที่จะเขียนพินัยกรรมมันต้องวิเคราะห์ก่อนเหมือนวันนี้อยู่ๆท่านจะขายของในห้าง ท่านเอาของเข้าไปเลยได้ไหมไม่ สัญญาก่อสร้างวางแผน marketing ต่อให้ก่อสร้างบ้านเสร็จแผน marketing การตลาดไม่มีท่านกล้าเปิดของขายของในห้างหรอ พินัยกรรมก็เหมือนกันท่านจะแบ่งให้ใครท่านต้องมองก่อนว่า ใครควรได้แล้วเขาจะทำอะไรจะสูญหรือจะดีหรือจะอย่างไร
เรียนรู้เทคนิคกลยุทธ์ในการเขียนพินัยกรรม แล้วพบกันในงานสัมมนา พลาดไม่ได้